เปิดตัว Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม สองพันยี่สิบห้า สกูตเตอร์พรีเมียมที่ไม่ธรรมดา ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Zontes กลับมาเขย่าวงการสกูตเตอร์อีกครั้งด้วยการเปิดตัว Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีไปอีกขั้น สำหรับใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม คือคำตอบที่น่าจับตามองด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะเกินตัวรุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดประเทศไทยเวลานี้ ดีไซน์ดุดันพรีเมียมหรู Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม สองพันยี่สิบห้า ยังคงคาแรคเตอร์ที่ดุดันไว้เช่นเดิม แต่ยกระดับความหรูหราด้วยไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทรงเฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ส่องสว่างกลางวันอัตโนมัติที่เน้นความปลอดภัยและความล้ำหน้า นอกจากนี้บอดี้ของตัวรถถูกออกแบบให้มีมิติที่กว้างขึ้นเพื่อความมั่นคง แต่ยังคงความปราดเปรียวคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายตัวถังที่เน้นเหลี่ยมคมสไตล์อนาคต หรือเบาะนั่งที่กว้างสบายและแบ่งระดับอย่างชัดเจน รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารอย่างลงตัว สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ หัวใจหลักของ Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม คือเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้า ซีซี แบบสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สามสิบสาม แรงม้าแรงบิดจัดจ้านในรอบต้นถึงกลางรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล นอกจากนี้ระบบคลัตช์ไฟฟ้ายังช่วยลดอาการกระตุกเมื่อต้องหยุดและออกตัวบ่อยๆ ในการจราจรที่หนาแน่นของเมืองกรุงเทพมหานคร เทคโนโลยีจัดเต็มไม่แพ้บิ๊กไบค์ Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมฟีเจอร์อัดแน่นเกินคาดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่แบบสีพร้อมแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว รอบเครื่องยนต์แรงดันลมยางสถานะระบบไฟฟ้า และยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อแสดงสายโทรเข้าและระบบนำทาง นอกจากนี้ยังมีระบบกุญแจ Keyless Smart Key ที่ทันสมัยปลอดภัยและสะดวกสบายระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังที่มาพร้อมจานดิสขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจทุกการเบรกและโช้คหลังแบบคู่พร้อมซับแรงกระแทกจากพื้นถนนอย่างนุ่มนวล ความคุ้มค่าและการวางตำแหน่งในตลาด Zontes วางตำแหน่ง สามร้อยสิบ เอ็ม รุ่นนี้ให้อยู่ในกลุ่มสกูตเตอร์พรีเมียมระดับกลาง ที่แข่งขันกับแบรนด์ญี่ปุ่นและยุโรปในกลุ่ม สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ได้อย่างสูสีแต่จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นคือ ราคาที่จับต้องได้กว่าคู่แข่งด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่มาแบบครบครัน ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มอีกทั้งยังมีการรับประกันและเครือข่ายบริการที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานในระยะยาว สรุป Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใคร Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับผู้ที่ต้องการความโดดเด่น ไม่ซ้ำใครในสไตล์การขับขี่มีความทันสมัยในฟีเจอร์และดีไซน์ พร้อมสมรรถนะที่รองรับได้ทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริประยะไกล หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ ความคุ้มค่าและเทคโนโลยีในแพ็กเกจเดียว Zontes สามร้อยสิบ เอ็ม คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจังในปี สองพันยี่สิบห้า นี้